โฮลาโฮลา สวัสดีครับพี่น้องครับ มานะครับ วันนี้จะมากินข้าวหน้าปลาไหลกันนะครับ เมื่อวานย่างเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาใส่ข้าวกินกันเลย มาครับ มาทำเป็นออเดอร์หนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็จะทำออเดอร์จริงๆ ให้ลูกค้าเลยนะครับ ออเดอร์หนึ่งผมก็ใช้ครึ่งตัวนะครับ หรือว่าครึ่งซีกเนาะ ครึ่งตัวแล้วก็เอามาหั่นครึ่งอย่างนี้ แล้วเดี๋ยวผมจะไปอบอีกทีนึงนะครับ อบเพื่อให้มันร้อนและให้หนังมันกรอบอีกนิดนึงนะครับ เพราะบางคนเขาก็ไม่ชอบหนังมันจะดิบดิบดื๋ยดิบดื๋ยนะครับ <laughs> มันต้องหนังกรอบๆนิดนึง ก็ไม่ถึงเกรียมนะครับ เกรียมมันจะขมไปนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยร้อนๆนุ่มๆหวานๆนะครับ แล้วก็เราก็มาโปะบนข้าวเลยครับผม แล้วก็ราดด้วยซอส eel sauce นะครับ หรือว่าเมืองไทยใช้เป็นเทริยากิซอสก็ได้นะครับ โรยด้วยงาขาวคั่วนะครับ แล้วก็ใส่สาหร่ายซอยไปนะครับ โปะด้วยอะโวคาโดอร่อยเลยครับ